นว่าทีมเพิ่นว่าปล่อยวางเก<อ>ิดก็พอเอามั้บอเพิ่นให้ปล่อยให้วางมากมืดโอ้พี่แม่เป็นอะไรนี่เพื่นเห็นอีแแม่อยู่จากว่าเกิดก็บอเห็นเออให้ใส่ก่อนท่ไมมอใหญ่หน,นิมอนั่งนั่งเพื่นสองห้างเด้อแม่สิออกไปนอนวัดก่อนเด้อแม่สิไปจำศีแแมสิไปจำศีลเออ นี่ชนสองเม่สีไปอันเจ<ด>้าดูอมอมีอ่าพี่น้องพี่นอ้นอนไปผมประเด็นนี้แต่เจ้าสินเดีเจำสินไป ของน้ำเงี้น้ำชานหมนกันเพราะย่างไหนคู่มือไม่ยังบอกเพื่อเต็ตีเัมนอนนะ ปไปยังมานแย่ยจะไปวัดแห่นจมให้ตะมูะอยู่บ่เศร้าเบื่อนหน่ายก็แมวจมอีกอยู่แน่นมาเราวันนี่ไปจำศีลวุ้ยกัมาสีหน้าใช้ละหมอนออมองซาเอ,อกระตามงกระตามาเจ้าไปใส่เกิบเกืบมื้อนี้ไปทางใด้เมือดโอ้ยแม่ไปจำศีลพระเพิ่นนนั่นให้ว่างให้ปล่อยให้ว่างเบิดตัวแม่ไปมานั่น มันเคืนนี่แม่เพร่ะฉันมาบอกให้ว่างเบอร์ซอเนี่ยเม่ก็เอาชิมมาว่างไว้ผุ่นมดแม่บว่มาเพื่นเนี่ยเอาชิมมัดกุยังว่างแม่ปล่อยถ้าก้าวชิมนอนก้าวชิมปล่อยว่างกระต่ายมาก้าวชิมเขาก็เอิบมาชิมเพื่อนมาปล่อยว่างเกิดแต่เพอาะแมาบอเพื่นไหนปล่อยให้ว่างมากเมย์ขันไป้ผู้สิเชื่อเม่ว่าเมย์หองอยู่ แน่นแน่เออเวลาดีแล้วกันจะไปยิงกัลบบ่ายยังมาจมให้ลูกให้เต่าเดอ้อมันจะสิได้บุญโอ้แต่ับเพิ่นว่าให้ว่างแหมอืม,อม,มอเฮนะ้ยสมาดีเอาเถอะเนาะเฮ้ยเบิง่งตีแล้วบ่ได้ยังมาเพิอแนว